29 พระเอกจากทางช่อง 7 ซึ่งคลิปนี้เรารวบรวมมาได้ทั้งหมด 29 คน มีทั้งพระเอกละครหลังข่าว พระเอกรอง แล้วก็พระเอกละครเย็นด้วยนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราก็รวบรวมมาหมดเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางช่องของเราก็มักจะแยก พระเอกหลังข่าวก็ทำคลิปหนึ่ง พระเอกละครเย็นก็ทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ แต่คลิปนี้นำมารวมกันเพราะว่าเวลาเราทำคลิปถึงพระเอกละครหลังข่าวเนี่ย ก็มักจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามหา แล้วพระเอกคนนั้นคนนี้ไม่มีหรอ คือเขาเป็นพระเอกละครเย็นไง เราก็เลยไม่ได้เอามารวมกัน แต่คลิปนี้เราเอามารวมกันหมดเลยนะคะ ทั้งพระเอกละครเย็นแล้วก็พระเอกละครหลังข่าวเลย หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็จะเห็นพระเอกที่คุณชื่นชอบครบหมดทุกคนเลยนะคะ แต่คลิปนี้เรายกตัวอย่างมาบางส่วนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มาหมดทุกคนในช่อง และคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตผลงานของพระเอกทุกคนด้วยนะคะ ที่เตรียมจะมีให้เราได้รับชมกันในปีหน้า แล้วก็มาเปิดอายุของพระเอกทุกคนด้วย ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเปิดอายุปัจจุบันนะคะ คือแบบว่าปัจจุบันเนี่ยเขาอายุแค่ 24 แต่อีก 3-4 เดือนข้างหน้า เขาจะอายุ 25 แล้ว แต่เราก็ยังถือว่าเขาอายุ 24 อยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงวันเกิด ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วนะคะ ก็ไปเริ่มกันที่พระเอกคนแรกของเรากันเลย เวียร์ ศุกลวัฒน์ ปัจจุบันอายุ 35 ปี ผลงานเรื่องกรงน้ำผึ้ง มิกค์ ทองระย้า ปัจจุบันอายุ 28 ปี ผลงานเรื่องทะเลลวง อ๋อม อรรคพันธ์ ปัจจุบันอายุ 36 ปี ผลงานเรื่องเพลิงปริศนา ไมค์ ภัทรเดช ปัจจุบันอายุ 30 ปี ผลงานคู่แค้นแสนรัก เอส กันตพงศ์ ปัจจุบันอายุ 34 ปี ผลงานที่ออกอากาศอยู่ เรื่องล่าท้าชน ผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องแม่เบี้ย บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ ปัจจุบันอายุ 32 ปี ผลงานเรื่องเจ้าสาวจำเลย และหมอลำซัมเมอร์ ธันวา สุริยจักร ปัจจุบันอายุ 29 ปี ผลงานเรื่องพริกกับเกลือ และหลงกลิ่นจันทร์ เข้มหัสวีร์ ปัจจุบันอายุ 23 ปี ผลงานเรื่องเผาขน และเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ แบงค์อาทิตย์ ปัจจุบันอายุ 30 ปี ผลงานที่ออกอากาศอยู่ เรื่องรหัสริษยา ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องคทาสิงห์ บูมกิตก้อง ปัจจุบันอายุ 31 ปี ผลงานเรื่องตุ๊กตา โดนัท ภัทรพล ปัจจุบันอายุ 22 ปี ผลงานเรื่องรังรักพรางใจ ออฟชนะพล ปัจจุบันอายุ 33 ปี ผลงานเรื่องเผาขน ปางเสน่หา และผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องทางเสือผ่าน หลุยเฮส ปัจจุบันอายุ 29 ปี ผลงานเรื่องทะเลเดือด โก้วศิน ปัจจุบันอายุ 29 ปี ผลงานเรื่องปางเสน่หา ยูโรยศวรรธน์ ปัจจุบันอายุ 24 ปี ผลงานเรื่องสามีชั่วคืน เกสพล ปัจจุบันอายุ 27 ปี ผลงานที่กำลังออกอากาศอยู่ เรื่องรหัสริษยา ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องกรงน้ำผึ้ง บิววรพล ปัจจุบันอายุ 20 ปี ผลงานเกาะรักกลหัวใจ จินจินนะ ปัจจุบันอายุ 28 ปี ผลงานเรื่องแม่เบี้ย และสาวสองวิญญาณ บอสชนะกัน ปัจจุบันอายุ 27 ปี ผลงานที่กำลังออกอากาศอยู่ เรื่องล่าท้าชน ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องหลงกลิ่นจันทร์ และผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องบ้านไร่สายสมร บอมพงศกร ปัจจุบันอายุ 29 ปี ผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องทางเสือผ่าน ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องเพลิงปริศนา และสามีชั่วคืน เมฆจุติ ปัจจุบันอายุ 26 ปี ผลงานเรื่องธิดาวานร โอ๊ตลัทธี ปัจจุบันอายุ 26 ปี ผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องทะเลเดือด ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องรังรักพรางใจ และเกาะรักกลหัวใจ แชปวรากร ปัจจุบันอายุ 28 ปี ผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องกำนันหญิง ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องคทาสิงห์ และนางสาวส้มหล่น เบนสันติราช ปัจจุบันอายุ 33 ปี ผลงานที่กำลังออกอากาศอยู่ เรื่องปิ่นภัย ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ภูมิเกียรติภูมิ ปัจจุบันอายุ 19 ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องสาวสองวิญญาณ และผู้ดีดงอีโดย อั๋นอัครพัฒน์ ปัจจุบันอายุ 28 ปี ผลงานเรื่องทานตะวันสีเพลิง และกู้ภัยอาสารัก บิ๊กณัฐชัย ปัจจุบันอายุ 29 ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องทะเลลวง โหนธนากร ปัจจุบันอายุ 24 ปี ผลงานเรื่องรักล้นแผง และฟ้าหินดินทราย ฟิล์มกัญญกิจ ปัจจุบันอายุ 25 ปี ผลงานเรื่องปล้นลอยฟ้า และพริกกับเกลือ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 29 พระเอกจากทางช่อง 7 HD ซึ่งคลิปนี้เรารวบรวมมา มีทั้งพระเอกละครหลังข่าว พระเอกรอง แล้วก็พระเอกละครเย็นด้วย แล้วพวกคุณล่ะ รอดูผลงานของพระเอกคนไหนอยู่ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย แล้วอย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันนะคะ